สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแก้ไข จอดำเนื่องจาก Windows หมดอายุนะครับผม โดยเป็นอย่างนี้ โอเค เราจะมาแก้ไขด้วยตัวนี้ครับผม Windows 7 Loader นะครับผม ตัวนี้ 2013 นะครับ ท่านสามารถโหลดด้านล่างเว็บนี้ได้เลยนะครับผม ดับเบิลคลิกไปเลยนะครับผม Windows Loader ตัวนี้นะครับ โอเค ในส่วนนี้ง่ายๆนะครับผม เราคลิก install ไปได้เลยนะครับ นะฮะ รอสักครู่หนึ่งนะครับผม ตัวนี้ท่านสามารถ ทำเองได้ง่ายๆนะครับผม โดยสามารถโหลดด้านล่างเว็บของเราได้เลยนะครับ โอเค สังเกตว่า ตัวหนังสือด้านล่างนั้นหายไปแล้ว ในส่วนนี้จะ ถามว่าให้เราชัตดาวน์เลยหรือไม่ ท่านก็ เลือกรีสตาร์ทได้เลยนะครับผม โอเค แต่ผมจะกดปิดไปก่อนนะครับ โอเคครับผม เรียบร้อยครับผม ขอบคุณครับ